วิทยาลัยการแพทย์พื้นบ้านและการแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการ ยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ 1 ตำบล 1 มหาวิทยาลัย โดยได้รับผิดชอบพื้นที่ตำบลบุญเรือง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ซึ่งจากการประเมินสภาพพื้นที่พบว่า ตำบลบุญเรือง เป็นตำบลพอเพียง ที่มีประชากรผู้สูงอายุเกือบ 30% จัดเป็น Super Aged Society หรือสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด ถือเป็นพลังทางสังคมของตำบลบุญเรือง นอกจากนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งยังมีต้นทุนของการทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูกสมุนไพร โดยกระบวนการขับเคลื่อนโครงการ เริ่มต้นจากการศึกษาบริบทพื้นที่ และสำรวจปัญหาหรือความต้องการของคนในชุมชน ร่วมกับเทศบาลตำบลบุญเรือง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม เครือข่ายชมรมผู้สูงอายุ เครือข่ายเกษตรอินทรีย์ และผู้ได้รับการจ้างงานตามโครงการ ซึ่งพบว่าประชาชนมีความต้องการในการดูแลรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ และมีความสนใจในการพึ่งพาตนเอง ในการดูแลสุขภาพด้วยภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย สมุนไพร และผักพื้นบ้าน จึงนำมาสู่การวางแผนดำเนินโครงการ ภายใต้ 2 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมดูแลรักษาสุขภาพผู้สูงอายุ ในรูปแบบคลินิกสูงวัยด้วยการแพทย์แผนไทย และกิจกรรมพัฒนาพันธุ์พืชสมุนไพร และผักท้องถิ่น เพื่อการดูแลสุขภาพของตนเอง จากกิจกรรมดูแลรักษาสุขภาพผู้สูงอายุ ในรูปแบบคลินิกสูงวัยด้วยการแพทย์แผนไทย ครอบคลุม 5 กลุ่มโรค ได้แก่ กลุ่มโรคกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ กลุ่มโรคท้องไส้ กลุ่มโรคผิวหนัง กลุ่มโรคทางเดินหายใจ และกลุ่มโรคเลือดลม รวมทั้งกิจกรรมส่งเสริมป้องกันสุขภาพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ได้แก่ กิจกรรมขยับกายคลายเส้น กิจกรรมปรุงอาหารเป็นยา กิจกรรมอยู่เย็นเป็นสุข และกิจกรรมข่วงผญา มีผู้สูงอายุทยอยเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 400 รายในปัจจุบัน จากกิจกรรมพัฒนาพันธุ์พืชสมุนไพรและผักท้องถิ่น เพื่อการดูแลสุขภาพของตนเอง มีการส่งเสริมการปลูกสมุนไพรใกล้มือจำนวน 18 ชนิด ซึ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 100 หลังคาเรือน ถือเป็นการพึ่งพาตนเอง ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ และมีโอกาสสร้างรายได้ จนกระทั่งเกิดการรวมตัวของกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพร เป็นวิสาหกิจชุมชน บุญเรืองไทยเฮิร์บ ซึ่งคาดว่าจะสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า 130,000 บาท ต่อไร่ต่อปี จากการดำเนินโครงการดังกล่าว ที่ตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของชุมชนอย่างแท้จริง รวมกับการมีส่วนร่วมของหน่วยงาน และคนในชุมชน จึงเป็นปัจจัยที่เอื้อสู่ความสำเร็จทำให้ตำบลบุญเรือง จากเดิมเป็นตำบลพอเพียง กลายเป็นตำบลยั่งยืน
ผมขอขอบพระคุณทางกระทรวงอว มหาลัยราชภัฏเจียงไฮ้โดยเฉพาะวิทยาลัยแพทย์ที่ยังให้เกิดการจ้างงานทางบัณฑิต และคนในชุมชนตำบลบุญเรือง ผมคิดว่าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยเป็นโครงการที่ดียะฮือกลุ่มผู้สนใจในชุมชนมีสภาพดี เจ้าบ้านก็มีรายได้จากการเพาะปลูกสมุนไพร ผมใคร่ให้มีโครงการดีๆจะอีต่อเนื่อง และควรมีความร่วมมือกับตำบลใกล้เคียง เพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนและพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงนิเวศ วัฒนธรรม สุขภาพเพื่อจะยืนต่อไปครับ